สวัสดีครับพี่เตอร์
สวัสดีครับพี่ช้างช้างช้าง
พอฮะ
ฮะ
อย่าช้างเยอะ
ฮะ
นะครับ
ชอบหลายช้างฮะ
ครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะฮะวันนี้มีลำโพงยี่ห้อต้องบอกว่าก็น่าจะรู้จักกัน
พอสมควรแหละ
พอสมควรแล้วนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าก็โลดแล่นอยู่ในท้องตลาด
มานานแล้ว
อาจจะใช่ครับ
นะฮะ โอเควันนี้จะมาพูดถึงยี่ห้อ Divoom
ใช่แล้วครับ
นะฮะรุ่นนี้ก็คือเป็นรุ่นอ่า ONBEAT ห้าร้อย แต่เป็นรุ่น generation ที่สอง
ใช่แล้วครับ OnBeat ห้าร้อย
นะ
ก็จะมี generation แรกออกมาบางท่านอาจจะได้เคยสัมผัส
ครับ ใช่
นะ แต่ตัวนี้คือเป็น generation ล่าสุดของ OnBeat ห้าร้อยนะฮะ
ใช่ ครับผมก็คือสิ่งที่แตกต่างและเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือเรื่องของกำลังขับ
นะครับ ใช่แล้วฮะ
เดิมเลย สิบสาม วัตต์
ครับ
แต่ตัวนี้
ยี่สิบ วัตต์ อาร์ยูเอสนะฮะ
นี่แหละฮะน่าสนใจนะครับ
ใช่ครับ
เป็นลำโพงแบบ สองจุดหนึ่ง Channel
ครับผม
นะเป็นบลูทูธแบตเตอรี่ในตัวใช้งานได้ แปด ชั่วโมง
ครับ
นะฮะ
ชาร์จสี่ชั่วโมงใช้ได้แปดชั่วโมงโดยประมาณนะฮะ
ครับ ถูกต้อง นะฮะแล้วก็เป็นลำโพงแบบที่ผมพูดไปเมื่อกี้ สองจุดหนึ่ง ก็คือมีลำโพง
ซับวูเฟอร์
ขนาด สาม นิ้ว
หนึ่งตัว
และ
midrange และกับ tweeter อยู่ในตัวเดียวกันฮะสองตัวขนาดสองนิ้วสองตัว
ฮะ และยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ
Passive Radiator
นี่ฮะโอ้โหแค่ดอกลำโพงนี่ก็รายละเอียดนี่
ฮะ
บอกได้เลยครับว่าเสียงนี่ไม่ต้องพูดถึง
ฮะ ครับผม
นะครับโอเคเรามาที่เห็นหน้าจอวันนี้มีอยู่สามสี
ฮะ ใช่ครับมาในธีมสามสีนะฮะให้เลือกใช้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับก็มา
นะครับ ครับผม
อะไรบ้างพี่ช้าง
สีบนสุดคือสีดำ
ครับผม
ข้างล่าง สีบาบูท
ข้างขวา
Black Ass
โอ้โห
นะฮะ
ไม่ใช่บิ๊กแอสนะฮะ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อโอเค
นะฮะ โอเคก็เดี๋ยวเรามา unbox กันเลยดีกว่า
ครับผมมาสำรวจกันเลยดีกว่าพี่ช้างผมขออนุญาตเอาตัวสีดำแล้วกัน
ครับ ครับผม
ใกล้มือนี่
ฮะ
นะฮะ
โอเค
ตัวนี้มาก็มาในทีมกล่องด้านหน้าพี่ช้างเห็นหรือเปล่าฮะก็จะมีสัญลักษณ์เล็กๆด้านล่างพี่ช้างรบกวนซูมนิดนึงนะฮะ
ฮะ ครับผม เนี่ยฮะ
ก็จะเชื่อมต่อบลูทูธนะฮะมี เอ็น เอฟ ซี ฟังก์ชันนะฮะมี speakerphone รับโทรศัพท์ได้นะฮะ
ครับผม
แล้วก็เป็นแบบ สองจุดหนึ่ง แล้วก็กำลังเสียงขนาด ยี่สิบ วัตต์ แล้วก็นี่คือใช้ได้ประมาณแปดชั่วโมงนะฮะด้านข้างฮะ
ฮะ
นี่เป็นภาพสามมิติให้ดูกันเลยว่าข้างในประกอบด้วยอะไรบ้างนะฮะ
นี่ฮะ ครับผม
สำหรับด้านหน้าก็คือมีลำโพงอยู่สามตัวเป็นซับวูเฟอร์ตรงกลางสามนิ้วนะซ้ายขวาคือเป็นเป็น midrange นะฮะสองตัวซ้ายขวานะครับแล้วก็ตรงนี้ห้องอะคูสติกมันจะไม่รวมกันนะพี่ช้าง
ฮะ
ด้านในก็คือตัวมันจะมีตัวซีลสำหรับเสียงกลางต่างหากแล้วก็ตัวเบสต่างหาก
ครับ
นะครับพูดง่ายๆคือเบสกระพือนี่ไม่ไปรบกวนของเสียงกลางซ้ายขวาแน่นอน
ครับผม
นะครับ
นี่ด้านหลัง
ด้านหลังก็เป็นทีมง่ายๆฮะไม่มีอะไรก็บอกสรรพคุณต่างๆนะฮะก็เอาไปศึกษาเองแล้วกัน
ครับ แกะเลยดีกว่า
ครับผม
นะฮะ นี่ฮะ
มาในกล่องสวยงามนะฮะ
ครับผม
ขออนุญาตเทแล้วกันนะเพราะว่ามันใส่มาพอดีเหลือเกิน
อ่าเนี่ยฮะ
นี่ครับ
นี่ฮะ รูปทรงเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ผืนผ้า นะฮะ
นี่เอามา
นี่ฮะ ก็ ตัวก็พูดง่ายครับ พกพาได้นะครับ
ครับผม
นะฮะ
ตัวนี้เดี๋ยวดูอุปกรณ์ที่ให้มานะมีอะไรบ้างเอ่ย
อุปกรณ์ที่ให้มามีอะไรบ้างนะครับ
ตัวนี้จะมี สามจุดห้า นะกับสายชาร์จนะแล้วก็คู่มือนะครับ
ครับผม
ไม่มีหัวชาร์จมาให้นะตัวนี้
อ่ามีแค่นี้แหละ
ตัวปลั๊กไฟไม่มีมีแค่นี้นะครับ
ครับผม ทีนี้มาสำรวจตัวลำโพงกัน
ครับผมตัวนี้เขาออกแบบมาง่ายๆนะฮะก็มีด้านบนก็คือมีเรียกว่ามีเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วปุ่มรับโทรศัพท์ปุ่มวางสายนะฮะ
นะฮะ ครับผม
ถ้าเราเล่นเพลงอยู่ก็คือปุ่มรับโทรศัพท์คือเล่นกับหยุดแค่นั้นเอง
ฮะ
นะฮะ แล้วก็มีฟังก์ชัน เอ็น เอฟ ซี นะฮะแต่ว่าที่สำคัญพี่ช้าง
เนี่ยฮะ
ตรงนี้ฮะ
ครับผม
ตรงนี้มันจะแปลกกว่ายี่ห้ออื่นนิดนึงพี่ช้างซึ่งมันก็มีประโยชน์มากเลย
ฮะ
คือสวิตช์ power นะสังเกตให้ยี่ห้ออื่นจะแบบกด
อ่าจะยืดสไลด์
ใช่แบบกดความหมายแบบกดคือว่าแสดงว่าต้องมีไฟเลี้ยงวงจรตลอดเวลา
ฮะ
นะฮะนั่นก็หมายความว่าถ้าคุณไม่ใช้ชาร์จทิ้งไว้ไฟก็หมดถูกไหมครับแต่ตัวนี้คือเป็นแบบ สวิตช์เลื่อนปิดเปิดเลยฮะคือปิดไฟจากแบตเตอรี่
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ต้องเลี้ยงวงจรเลย
ครับ
นะครับ นี่แหละคือถ้าเราชาร์จทิ้งไว้ แล้วมาเปิดที่หลังก็ยังมีไฟสำหรับฟังอยู่อ่านี่เป็นข้อดีแบบหนึ่งตัวนี้ก็
อืม
input สามจุดห้า แล้วก็ตัวนี้คือสำหรับชาร์จไฟ
ครับ
นะฮะคือชาร์จอยู่จะเป็นไฟสีแดงนะฮะเต็มแล้วก็จะดับไป
ครับผมนะฮะ
นะครับ
โอเค
ทีนี้เรามาดูไซส์ขนาด sizing ว่าจะพกพาขนาดไหนนะครับพี่ช้างดูขนาดที่ผมถือนะก็ใหญ่พอสมควร
ครับ ฮะ
นะฮะน้ำหนักก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโล
ครับ
นะครับส่วนความยาวนะฮะวัดกันเลยนะฮะตัวนี้ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ
ฮะ
อ่าความสูงครับ ประมาณเท่าไหร่พี่ช้าง สิบจุดห้า
สิบจุดห้า ครับ
นะครับแล้วก็ลึกนะฮะลึกประมาณด้านล่างก็มัน เจ็ดจุดห้า เซน
ครับผม
นะครับหนัก หนึ่งจุดหนึ่ง กิโล
โอเคทีนี้ฟังก์ชันการเชื่อมต่อที่พีเตอร์พูดถึงก็คือมีบลูทูธ
นะฮะ
นะครับ
ครับ
เวอร์ชันสี่ แล้วก็ เอ็น เอฟ ซี
ครับผม
แล้วก็แบบ เอเอ็กซ์แบบสามจุดห้า
เสียบสาย ครับ
มีไมโครโฟนในตัว
ใช่ฮะ
สำหรับรับโทรศัพท์ นะครับแบตเตอรี่ขนาด
ใช่ฮะ
สี่พันสองร้อย มิลลิแอมแปร์
ใช่ครับก็คือมิลลิแอมฮะ
มิลลิแอมนะครับ ก็คือใช้ได้
แปดชั่วโมงโดยประมาณ
ที่ความดัง
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นะครับ
นะครับ นี่คือพูดง่ายๆครับว่าเป็นรายละเอียดของตัวลำโพงเจ้า Divoom ONBEAT Generation เออโทษที ONBEAT ห้าร้อย Generation ที่สอง
ครับผมตัวนี้ฮะด้านหน้าก็เป็นทีมเป็นนี้เป็นตะแกรงเหล็กนะพี่ช้างนะครับก็แข็งแรงนะฮะด้านหน้าก็อาจจะมองเห็นตัวลำโพงอยู่ครับเป็นซับวูเฟอร์สามนิ้วแล้วก็เป็นตัว
นะครับ ฮะ
mid range นะขนาดสองนิ้วสองตัวซ้ายขวา
เนี่ยฮะ ผมชอบ
นะฮะ
detail ลำโพงมันเจ๋งมากครับ มันเยอะจริงๆเลยฮะ
ครับผม นะ ส่วนด้านหลังก็เป็น passive radiator ขนาดใหญ่เลยนะพี่ช้าง
ฮะ
ก็ตัวนี้เป็น body ขนาดใหญ่ก็สามารถทำความถี่ต่ำได้เป็นอย่างดี
ใช่ และยิ่งได้เห็นราคานะพีเตอร์ ก่อนนี้เอาพูดราคาก่อนดีกว่า
เท่าไหร่พี่ช้างค่าตัว
ผมจะบอกว่าถูกมาก
ครับผม
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท
ยี่สิบบาทนี่นะ สองพันสี่
ใช่ถูกมากครับ คือผมจะบอกเลยว่า
นะ
โอ้โห ลำโพงยี่ห้ออื่นนี่ต้อง ต้องเหนื่อยอะครับ เจอราคานี้เข้าไป
ใช่ฮะยี่ห้ออื่นถ้า สองพัน ก็ได้ประมาณไม่เกินสิบวัตต์
ใช่ แต่ตัวนี้มาให้เลยครับ
นะฮะ
ยี่สิบ วัตต์
ครับผม
โอ้โห น่าจับตามองมาก ผมบอกว่าน่าจะเป็นลำโพงที่มาแรงในยุคนี้ด้วย
ครับผม
สำหรับกำลังขับ ยี่สิบ วัตต์ในราคาแค่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ
ฮะ
ทีนี้มาลองฟังดู
ใช่ครับแล้วก็เหมือนเดิมครับพี่ช้างก็คือเปิดสมาร์ทโฟนมาแล้วก็
Connect
ครับผมตัวนี้คือจะ auto auto pairing ให้อยู่แล้วนะฮะ
ฮะ
แล้วก็หา ONBEAT ห้าร้อยนะฮะ
มาลองฟังกันดีกว่าครับ นะฮะ เป็นไงฮะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท กับพลังเสียงคุณภาพเสียงที่ได้มา ผมบอกเลยครับ
เบสเบสจะอลังการขนาดไหนไปไปขนาดไหนกว่านี้ไม่ได้ละสุดยอดเบสเหลือเกิน
บอกบอกเลยครับว่าโคตรคุ้มเลยฮะ ตัวนี้นะฮะ
ครับผม
ก็ต้องบอกว่า ผมเชื่อว่า ไอ้เจ้า Divoom ONBEAT ห้าร้อย Generation สอง เนี่ย
ครับ
สำหรับคนที่กำลังเริ่มเล่นลำโพงบลูทูธใหม่ๆ ไม่อยากจะใช้งบเยอะนะ
ครับผม
ถ้าชอบเบสแน่นๆนะ พลังเสียงดังๆหน่อยนะ ตัวนี้เลยครับ
ใช่ฮะ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เออเนาะ ฉัน
ใช่ครับซึ่งก็แน่นอนมีไว้บริการอีกแล้ว
<laughs> เอาอีกแล้วฮะ
ฮะ
นะฮะ
ขายของอย่างเดียวเลย
เออฮะ
นะครับ
<laughs> นะครับ
ก็คือตอนนี้มีสินค้าครบทั้งสามสีไหมครับพี่ช้าง
ใช่ครับ มีครบทั้งสามสีนะครับก็ต้องบอกว่าเราเองก็พยายามสรรหาผลิตภัณฑ์นะครับ
นะฮะ ครับผม
ที่เป็นทางเลือกให้กับคุณผู้ชมนั่นแหละ
ใช่ใช่ครับ
เพราะว่ามีจำหน่ายตั้งแต่หลักพันจนถึงเกือบหลักแสน
ฮะ
นะครับ ก็ยี่ห้อไหนดี ยี่ห้อไหนคุณภาพโอเค เราก็เอามานำเสนอ บางท่านบอกว่า
ใช่ครับ
ร้านเนี้ยลำโพงดีทุกรุ่นเลย เหมือนพูดประชด
ครับผม
ก็อยากจะตอบว่ามันก็ดีจริงๆฮะ ถ้าไม่ดีก็ไม่รู้จะเอามาขายทำไม
ดี ใช่ดีตาม range ราคาแต่ละท่านที่จะจับต้องจับถึงได้แค่นั้นเองนะจุดประสงค์เราคืออยู่ตรงนั้น
ใช่ครับ นะครับนะฮะ ใช่คำว่าดีของเราก็คือดีตามราคา
นะครับ ใช่ครับ
ไม่ใช่ดีแบบเออดีไปหมด
ครับผม
นะครับ ก็
นะฮะ
เราเองก็พยายามเป็นตัวแทนของ คุณผู้ฟังนั่นแหละ
ใช่ครับ
พยายามคัดสรรมันมาให้
ใช่ครับผม
นะครับ ก็เอาเป็นว่า Divoom ONBEAT ห้าร้อย Generation สอง กำลังขับ ยี่สิบ วัตต์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ผมบอกเลยครับ โคตรคุ้ม
ครับผม
นะฮะ ก็สามารถสั่งซื้อได้เลย
มีไว้ ฮะ มีไว้บริการแล้วที่ สโตร์ลำโพงออนไลน์ AppAccThai.Com
ครับ
ทั้งออนไลน์แล้วก็ walk in เชิญได้เลย
ครับ ฮะ
นะครับ
เดินเข้ามาฟังได้ถ้าอยากจะฟัง
ครับผม
นะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมการรีวิวของเรา
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับ